สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะ มาพบมาพ้อกันกับในเช้าของมื้อวันที่ 21 เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้ค่ะ แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่ป่าช้านะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวมื้อแลงค่ะพี่น้อง เอาแนวทางของปู่นะคะ งวดที่ผ่านมาคนขับรถเข้า 1881 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ มื้อนี้นะคะ แนวทางกะมีของปู่ป่าช้านะคะ ของคนขับรถ แล้วกะแนวทางของคู่แข่งมาฝากค่ะพี่น้อง แนวทางมื้อนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ กันค่ะ ค่ะ ปู่คะ
ก็ขอเจริญพรอยู่เบิ่งแล้วรวย คนนิยมในขณะนี้ และก็ทั่วประเทศ ทั้งประเทศไทยและต่างประเทศเนาะ
ค่ะ ปู่ กราบนมัสการค่ะ
แล้วจังซี่เด้อ
จ้า
ที่ผ่านๆ ไปแล้วก็คงสิรับทราบข่าวได้กับผู้ใดดวงดีก็ได้เนาะ
ค่ะ
ผู้ใดบ่ดวงบ่ดีก็บ่ได้ละ 1881 เนาะ
ค่ะ
มื้อนี้เป็นวันที่ 10 วันที่ 21 ตัว 21 กุมภาพันธ์ เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ มื้อนี้เพื่อนต่างบ้านเตรียมฟังดีๆ พี่น้องชาวประเทศลาวก็ดี ในไทยก็ดีเด้อ ฟังให้จบเด้อ เป็นเวลาบ่เกิน 8 นาทีดอก ผู้ใดบ่มีเวลาฟังคือว่าให้ฟังแต่เวลามีเวลา ถ้าบ่มีเวลาฟังก็บ่ต้องเปิดฟัง มันเป็นการที่บ่มีสมาธิ เพราะว่าการหลวงปู่ป่าช้าเว้าครั้งนี้เด้อ เป็นความจริงหมดทุกอย่าง ให้โยมตั้งใจฟังเด้อ
ค่ะ
ผ่านไปเนาะ มื้อนี้ก็สิได้ส่งพัสดุ ไอ้น้ำมันเลียงผา บ่ตั๋วดอก ตามที่บอกกันละ รักษาถ้าบ่หาย โยมก็ต่อว่าแล้วนี่ สั่งมาหลายมื้อนี้
ค่ะ
ก็ผ่านไป เอามาเข้าเรื่องวันศุกร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ เป็นเพื่อนบ้านเนาะ
ค่ะ
เป็นเพื่อนบ้าน สำหรับคนขับรถกลับมาเรียบร้อยแล้วเด้อ มันกลับมารายงานตัวเรียบร้อยแล้ว ที่เว้าอย่างละเอียด ให้ฟังแค่ชัดๆ คนขับรถอายุ 50 ปี มันเกิดวันที่ 18 กุมภา และก็ทะเบียนรถมัน 6118 มันก็ออกไปแล้ว 8118 ออกไปแล้วเนาะ มื้อวานนี่เนาะ
ค่ะ
ออกไปแล้วก็รวยกันไปเป็นแถวอยู่ บัดนี้ราคารถน่ะมันมาต่อว่าเด้
ค่ะ
มาต่อว่าหลวงปู่ไปบอกราคารถผม 2-3 หมื่นใด ผมซื้อตั้งแสน เอ้ย ตั้ง 230,000 มันว่านะ
ค่ะ
รถตู้ยังสิราคา 2-3 หมื่นมีบ่มีดอกผมซื้ออีหลีนี่ซื้อรถที่เขาเจ้า วิ่งละเมิดละ230,000กว่าบาทมันว่าจังซี่
ค่ะ
กะบ่เป็นอย่างเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองมันมาบอกว่าใช้แล้วเงินอยู่ไสที่เขาเจ้าโอนมาให้เลยให้มันเบิ่งในโทรศัพท์เป็นเงินทั้งหมดงวด1881ได้เงินทั้งหมดโอนมารวมเรียบร้อยแล้วคนละ100คนละ200คนละ100คนละ200
ค่ะ
300รวมแบบเป็นเงิน 1,300 บาท ได้ให้มันเรียบร้อยแล้วให้มันไปเรียบร้อยแล้วเจ้าสิแหมมันจังบ่บาป
ค่ะ เออ
คันเอาเงินคนถือบอกเลขถือบาปเด้ บอกว่าวันที่18มันออก81เลขรถมันก็ออก8118อยู่ทะเบียนรถบัดนะ
ค่ะ
<laughs> มันเอาไปเรียบร้อยแล้ว1300เด้อทั้งหมดญาติโยมผู้ใดโอนมากก็ถึงมือมันเรียบร้อยแล้วหลวงปู่บ่เอาดอก แนวหลวงปู่เอาก็หลวงปู่เอาคือเงินส่วนตัวหลวงปู่ปัจจัยหลวงปู่ที่มาสร้างมาแปลงวัดมาถมที่ถมดินสร้างวัดอยู่นี่ก็คือหนึ่ง
ค่ะ
คนที่ไปสอบเป็นครูเป็นนายเป็นครูเป็นข้าราชการเป็นหมอเป็นหยังมาขอพ่อแล้วมาเสกมาเป่าให้แล้วก็สำเร็จเขาก็เลยสำเร็จลุล่วงโดยดีเขาก็เลยมาถวายนี่คือของใส่หลวงปู่กับคนป่วยหรือว่าคนสิไปนอกไปหน้าโดยเฉพาะพี่น้องฝากเข้าถึงเกาะสมุยเด้อให้มาปงคู่ปงค่ายเด้อผู้ใดได้ผัวฝรั่งแล้วไปอยู่น้ำมูน้ำพวก ไปอยู่น้ำมูน้ำพวกก็ไปอาศัยหมู่เพื่ออยากได้ผัวฝรั่งได้เรียบร้อยแล้วก็มาปงค่ายหลวงปู่เด้อว่าสันได้ป๋ากับฝรั่งเด้อ <laughs> ก็ผ่านไปเรื่องนี้เนาะออกนอกเรื่องจักน้อยบัดนี้มาเข้าเรื่องมัน6
อืมค่ะปู่
โมงเช้า มันมาหาตั้งแต่เช้าพุ่นละก่อนบิณฑบาตพุ่นละนะ
ค่ะ
มันมาหาก่อนบิณฑบาตแล้วมาถามว่าเงิน1,300 บาทผมมาเบิกเรียบร้อยแล้วไปเรียบร้อยแล้วบัดนี้ผมมาบอกหลวงตาเด้อหลวงปู่พุ่นน่ะหลวงตามันเอิ้นผมหลวงตาเนาะเอิ้นหลวงปู่เป็นหลวงตามันอยู่นำกันโดนแล้ว
ค่ะ
ผมอายุ50 ปีเด้นี่50 ปีนี่ซื้อรถ คันอยากได้ก็2250ซื้อรถมันวางซี่
ค่ะ
บอกตอนเช้าว่าซื้อรถมื้อนี้ลาวพัฒนา2250ซื้อไปรถลาวพัฒนาแต่ว่าสำหรับช่วง6 โมงเย็นนี่ผมสิซื้อเอาผู้เดียวดอกถ้าผีบอกตัวใดเพราะว่าผมบ่อยากให้บอกหลายเทื่อมันว่านะ
อืมค่ะ
6 โมงแลงนี่ผมสิไปนั่งกับผีว่ากับผีถ้า5 โมงแลงแล้วก็ผีสิบอกตัวใดถ้าตรงกันนี่คือสิม่วนอยู่ดอกถ้าบ่ตรงกันกันผมสิซื้อเองดอกเด้อ6 โมงแลงสิบ่บอกผู้ใด สิไปนั่งกับผีบอกกับผีซะก่อนโอ๊ยมึงไปไสก็ไปโลดหลวงปู่เลยว่าจังซี่นะ
ค่ะ
มันก็เลยบ่ว่าดอกมันว่ารถมันก็กลับมาเรียบร้อยไปส่งพาบุเรียบร้อยแล้วอยู่นำหลวงปู่เนี่ยบ่ไปใส่หลวงตาอย่าหายผมหลายบัดเอาก็บ่ได้หายดอก6 โมงแลงได้ผู้เดียวก็เสือผู้เดียวรวยผู้เดียวเราท้าโว้ย <laughs> ได้ด่ามันแต่นา
<laughs> ค่ะ
บัดนี้ยังสิเด้อเลยบอกว่าเอาสรุปเลขมื้อนี้วันศุกร์ให้ตัวใดกับโยมกับ FC ของเบิ่งแล้วรวยที่ให้เพิ่นตัวใดผมก็ให้22กับ50น่ะเด้เป็นว่าที่เอาได้ว่า22เป็นล่างบ่250เป็นบนบ่เท่าโอ้ยฉันฝึกเนาะพะนะเลยวัดเขาบอกกับมันบ่ไหว
ค่ะ <laughs>
<laughs> มันคนจะสั่นเนาะแต่ว่า
ค่ะ
เอาคันถือกันถ้าออก22กับ5250นี่หลวงตาเนี่ยสิแต่งเมียให้วุบ่ดอกบ่ดอกพะนะก็เลยว่าซั่นน่ะเลยจบไปเลยแต่ว่าหาเที่ยวออกอายุหลวงปู่หลวงตาโตสิว่าจังได๋แหละเฒ่าโอ้ยมาออกดอก9009อายุหลวงปู่90ปีผมฮู้ว่าหยังล่ะเสียงปานคนหนุ่มแต่คันแม่นมักสาวมันตัวผู้สาวได้ตัวนี้พะนะ
ค่ะ
อายุ90ปีเสียงหนุ่มจ้อยๆอยู่โอ้ยอยู่นำกันมาหลายปีผมฮู้เพิ่นหยังล่ะนะฉะนั้นอายุหลวงปู่50ปีเอ้ยอายุผม50ปีอายุหลวงตา90ปีนะบัดนี้อายุหลวงตา90ปีมันบอกหรอก9009มันสิบอกของผมดิ5005 250กับ22นี่พะนะ
ค่ะ
มันบอกมันก็ไปดอกมันบอกตะกอนเป็นบาทพุ่นน่ะโยมบัดนี้มันเลยถามเดี๋ยวมึงไป5 โมงแลง6 โมงแลงมีความหวังบ่เนี่ยบ่สิเชื่อผู้เดียวดอกแต่ว่าก็ผีก่อนพะนะ <laughs>
ค่ะ
บ่วางฉันเอาบ่มาโดนแล้ว7 นาทีแล้วก็ขอให้
ปู่คะ
ญาติโยม
ปู่คะ
จ้า
ของปู่ตัวใดคะปู่ของปู่ก็เอานะคะปู่
ของปู่ก็นี่แหละของปู่ก็90นี่แหละอายุปู่นี่ 90ปี
เออปู่90 ปีแล้วติคะ
90ปีนี่แหละเขาบอกว่า91น่ะ
ป๊าดปู่90แม่นอยู่ติคะปู่นึกว่ามันประมาณจัง60นี่ติค่ะปู่แม่นอยู่ติคะ
โอ้ย60เป็น60ก็ดีแล้วโอ้ยอยากซื้อย้อนครับได้เนี่ยเนาะรับเงินพันมาหลายปีแล้วได้รับเงินพันผู้เฒ่ามาหลายปีแล้วได้
อ๋อปู่รับเงินพันแล้วบ่ ป๊าดที่โถถึงขนาดนั้นเลยติคะปู่
โอ้ รับ ถูกวันโอ้ยถูกวันที่10มาวันนี้มาแซงหน้าลูกศิษย์อยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
90 ปีตะนวนแล้วยังมาบอกแล้วเขาบอกอีกตัวบัดนี้นะ
ค่ะ
ฉะนั้นกาขอเมื่อพ่อนหลวงปู่90 ปีเด้อและกาหลวงปู่เนี่ยหรือว่าหลวงตาใน90 ปีแล้วเขาบอกว่า91น่ะฉะนั้นกาบอกญาติโยมทุกผู้ทุกคนมันสรุปเนาะ
ค่ะ
สรุปย้ำทีนึงมันบอก250กับ22กับ250บอกตอนช่วงแรกแต่ว่าส่วน6 โมงมันสิไปนั่งกับผีสิได้ตัวใดมันสิซื้อเองมันว่าจังซี่
ค่ะ
ขอจบแค่นี้เนาะขอเมื่อพ่อญาติโยมทุกผู้ทุกคนเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อ
ค่ะ
มื้อนี้คนโยมมาหลายเดี๋ยวเบิ่งแล้วมีผู้หญิง7 8 คน9 คน 10 คนแล้วมาทยอยกันมามื้อนี้มานี่แหละมาหาหลวงปู่ละมื้อสำคัญเขาเจ้ามาหาเขาเจ้าบ่ฟังเขาเจ้าว่า บ่เคยโทรศัพท์เขาเจ้าบ่มี เขาเจ้าบ่ได้เบิ่ง
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเบิ่งแล้วรวยเด้อโยม เพิ่นนั่งถ่านี่ฟังหลวงปู่เว้าอยู่นี่ล่ะ
ปู่คะ
เบิ่งแล้วรวยเด้อ สะดอก
บ่ อันคนอันคู่แข่งบ่มีติคะมื้อนี้ครับปู่คะ
คู่แข่งมันไห้อยู่ดอก มันไห้บ่คือหมู่ดอก
ค่ะ
มันให้ 55 เพิ่นว่า
55 ตัวเดียวติครับปู่
ให้ 55 แต่ว่ามันก็บ่ได้เว้าหลังหลาย มันเห็นหมอนี่อยู่นี่ก็เลยหนีนะ 55 มันมาอยู่ จ้ะ มาอยู่นำกันนี่ล่ะ
จ้ะปู่
55 เด้อ ค่ะ แต่ว่าสรุปแล้วคนคู่แข่งให้ 55 หลวงปู่ให้ 09 ทออายุหลวงปู่ละ 9009 และหมอนั่นให้ 22 กับ 250 นะ
ค่ะ
เอา บอกมาโดนเก้าเวลา
<laughs>
9 นาทีกว่าแล้ว ขอจบแค่นี้ ขออำนวยพรให้ญาติโยม ทุกผู้ทุกคน และส่วนว่ารอบ 6 โมงแลงมันสิไปเอาเองซื้อเองพะนะ มันว่าจังซั่นเด้ มันบอกแล้ว บอกแล้วเด้ มันก็บอกว่าเลขทะเบียนรถมัน 6118 เด้อ
ค่ะ
6118 ทะเบียนรถมัน แล้วก็อายุ 50 ปีนะ
จ้ะ
ขอจบแค่นี้เนาะ ขอ ค่ะ เจริญพร
ขอบคุณค่ะปู่ กราบนมัสการค่ะ สาธุค่ะ แนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะ แนวทางตำลาวนะคะ จากปู่ป่าช้านะคะ พี่น้องคะ เอาแนวทางของปู่ค่ะ 9009 นะคะ 9009 แล้วก็ 91 ค่ะ พี่น้องคะ คนขับรถ 6118 อันนี้เป็นทะเบียนรถลาวนะคะ พี่น้องคะ แล้วก็สี่ตัวของเราคือ 2250 นะคะ ตัดออกมาจากสี่ตัวก็เป็น 250 22 แล้วก็ 50 คู่แข่งมื้อนี้ 55 นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ เอาบัดนี้นะคะ คือแนวทางของปู่วันที่ 19 ที่ผ่านมาค่ะ เข้ามาเป็นแนวทางของคนขับรถนะคะ 1881 ค่ะ สำหรับคู่แข่งเนี่ย ก็เกือบเข้านะพี่น้อง เพิ่นผิดไปแต้มเดียว เพิ่นให้ 97 นะคะ ออก 96 นะคะ ไปพี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางเช้านี้นะคะ แนวทางจากปู่ป่าช้าค่ะ จังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่ป่าช้าค่ะ พี่น้องคะ ทั้งเบิดทั้งมวลก็มีเพียงส่ำนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ